ประวัติของรองเท้าคู่นี้ต่อคือรองเท้าคู่นี้ ตอนที่จะส่งมาให้บังซ่อมอ่ะคือหัวมันหลุดหัวมันโยกแต่ตอนนี้หัวมันยึดติดแน่นแล้วด้วย กาวยางรีบีของบังแหละยึดติดแน่นแล้วตอนนี้ไม่มีหลุดแล้วเสร็จเราก็ต้องทำการเย็บแต่รองเท้าคู่นี้ เขาเย็บมาแล้วไงเย็บมาเสร็จแต่เขามาเย็บไว้แค่นี้ เนี่ยทำไมถึงว่ามันได้หลุดมาง่ายเพราะว่าช่างคนก่อนเขาเลี่ยงโดยการที่เขาไม่ยอมเย็บตรงหัวเพราะตรงหัวตัวเนี้ยเย็บยากหัวนี่เย็บยากมาก และทีนี้เราก็ต้องกรีดเทคนิคการกรีดก็คือเราต้องถ้าเราไม่แม่นเราซักร่องก่อน แล้วคลิปนี้ก็จะสอน รวบไปกับการกรีดร่องเลยบางคนบอกว่าใช้ตัวเซาะ สำหรับบางอ่ะบางว่าตัวเซาะอ่ะบางไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า ตัวเซาะมันอ่ะเอาจริงๆถ้าอานแข็งแบบเนี้ยมันเซาะไม่ออก ทีนี้เราก็เลยต้องแต่งมีดขึ้นมาเอง เนี่ยอย่างมีดที่บางใช้นี่ก็คือมีดปอกผลไม้นี่แหละเห็นไหมแล้วเราแต่งให้มันคมแล้วเราก็สามารถกรีดร่องได้ เนี่ย เพราะหนึ่งถ้าเรากรีดแบบเนี้ย เนี่ย มันจะ ทำให้เราควบคุมมีดได้ง่ายแต่ถ้าการที่เราใช้ตัวซ้ออันตรายตรงที่เคยประสบการณ์นะเวลาเราลุนอย่างเงี้ยเราลุนเงี้ยอย่างเงี้ยบางทีมันมีการพลาดมันฉลับมันไปเพราะว่าเราต้องออกแรงเยอะไงพอเราออกแรงเยอะถ้าเกิดพอมันหลุดปั๊บมันไปเลยมันไม่มีการแบบเบรกไงแต่ถ้าแบบนี้เราสามารถเบรกมือได้อันคือหลักนะลองคิดตามดูนะนี่คือหลักไอ้นี่เราสามารถเบรกมือได้เห็นไหม เขาเรียกว่ายั้งได้แต่ตัวซ้อเนี่ย ถ้าเจอแข็งๆนี่เราดันสุดแรงอ่ะแล้วพอมันพลาดคือพลาดเลยนะ คือพลาดตรงนั้นพลาดโดนเลยอาจจะโดนชิ้นงานหรืออาจจะโดนมือของเราเอง นั่นคือหลักมาเลย บางก็เลย ประสบการณ์เลยก็เลยว่า บางใช้ตัวนี้เราสามารถคุมน้ำหนักได้ และคุมแรงได้ เนี่ย นี่คือพื้นอันเดอร์กราวด์ก็รู้กันอยู่ว่าแข็งมากนะ เห็นไหมแข็งสุดๆอ่ะ แต่มันดีกว่าการที่เราไปใช้มีดคัตเตอร์ตรงที่ว่าคัตเตอร์มันเปลือง ไอเนี่ยพอเราไอ้นั่นไม่คมเราก็รับไม่คมเราก็รับไม่คมเราก็รับได้ไงเนอะปะ ใบมีดใบเลื่อยเหล็กก็ดีนะบางจะบอกให้ใบเลื่อยเหล็กอะโคตรคมเลย ช่างสมัยก่อนสังเกตดูหรือช่างใน โซเชียลอะเห็นไหมถ้าช่างรุ่นเก่าๆจะใช้ใบเลื่อยเหล็ก ใบเลื่อยเหล็กก็โคตรคมแล้วก็ทนก็แล้วเล็บรับได้เรื่อยๆอะเราจะรับเท่าไหร่ก็ได้รับกี่ครั้งก็ได้ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เล่มหนึ่งใช้กันเป็นปีอะ2 ปีอะ เพราะเราสามารถรับได้เรื่อยๆ นี่เรากรีดเพื่อจะเย็บนะผ่าร่อง แต่บางคนก็มีอีกว่าไปผ่าร่องมันทำไมนู่นนี่นั่นเสียพื้นอีกว่าไปอีกไอ้นี่ก็การพวกที่ ทางนานาจิตตังอีกนะคือคู่เนี้ย เขาเย็บมาแล้วแต่เขาไม่เย็บหัวเพราะเขาเลี่ยงช่างเขาเลี่ยงเพราะหัวตรงเนี้ย หัวเหล็กเนี่ยมันเย็บยากเขาเลี่ยงไง ทีเนี้ยมาถึงบางเย็บให้เลยเพราะว่าเขาเย็บมาแล้ว คือเราเย็บได้ไงพูดกันตรงๆเพราะเรารู้ว่าเหล็กตรงข้างในเนี่ยมันเย็บยากอยู่แล้วมันแข็งแล้วมันแทงโดนเหล็กไงเราต้องมีเทคนิคในการหลบเหล็กให้ได้นั่นโดยประสบการณ์ ของเรา หลักมันก็คือประมาณนั้นแต่ถ้าจริงอ่ะเราไม่ต้องเย็บก็ได้บางมีหลายวิธี บางไม่จำเป็นต้องเย็บก็ได้ ถ้าคนที่บางคนบอกว่า กลัวเสียพื้น ไม่อยากให้พื้นลอยโดนเย็บเห็นไหมการแก้ปัญหามันมีตั้งหลากหลายโดยใช้ประสบการณ์ ชั่วโมงบินน่ะ นะคลิปนี้ก็ไม่ต้องไปดูอะไรมากฟังที่บางพูดรู้เรื่องนะวัยรุ่นหวานเจี๊ยบเห็นไหม ยึดหัวเหล็กจบไหม จบเลยนะ โอเค